โอเคนะครับ บอกว่าจากรูปนะครับ A B C D นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ เฉพาะ A B C D นะ E ไม่ใช่นะ A B C D เท่านั้นที่เป็นจัตุรัสนะครับ เขาบอกว่า D เนี่ยยาวด้านละ 4 หน่วย รูปนี้ความยาวด้านของมันยาวด้านละ 4 หน่วยนะครับ เขาอยากรู้ว่า ความยาวด้านของ A ความยาวด้านของสี่เหลี่ยม A เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เราก็เลยสมมุติให้ความยาวด้านของสี่เหลี่ยม A ยาวด้านละ A เล็กหน่วย สมมติให้ความยาวด้านของสี่เหลี่ยม A ยาวด้านละ A เล็กหน่วย เด็กๆครับ ตรงช่วงนี้ 4 ครับ แต่ว่าถ้าเด็กๆวัดจากนี่ถึงสุดนี่จะได้ A ดังนั้นช่วงที่เหลือตรงนี้ จึงเกิดจาก A หักช่วงนี้ 4 ออกไป ดังนั้น ความยาวด้านตรงนี้ก็เลยเป็น A ลบ 4อันนี้ดูออกยังครับ ว่าตรงนี้ทำไมจึงเป็น A ลบ 4บอกยังครับ อ๋อไม่มีใครตอบเลย ถ้าไม่ตอบครูจะถือว่าเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็เป็น a ลบ 4ด้านนี้ก็เป็น a ลบ 4นะครับ ด้านนี้ก็ต้องเป็น a ลบ 4ด้วย เมื่อเราหักช่วงนี้ออกไป 4สิ่ง ช่วงความยาวที่จะเหลือตรงนี้ก็เลยเป็นเอา a ลบ 4มาหักออก 4นี่ a ลบ 4หักช่วงนี้ออกไป 4ก็จะเหลือตรงนี้นะครับ a ลบ 4แล้วลบด้วย 4ก็กลายเป็น a ลบ 8ดังนั้น สี่เหลี่ยม E ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านกว้างของมันจะเป็น a ลบ 8เดี๋ยวเรามาไล่ต่อครับ ช่วงนี้ a ช่วงข้างล่างนี้อีก 4ดังนั้นความยาวจากนี้ถึงนี่จึงเป็น a บวก 4ดังนั้นรูป B นะครับความยาวแต่ละด้านจึงเป็น a บวก 4
ครับ
ช่วงนี้ a บวก 4บวกช่วงนี้อีก 4จึงกลายเป็น a บวก 8 a บวก 8จึงเป็นความยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้า E ครับ
ครับผม
นั้นได้มาหมดแล้วนะครับทั้งด้านกว้างด้านยาวนะครับสี่เหลี่ยม E นะครับ เขาพูดว่าสี่เหลี่ยม E เนี่ยมีพื้นที่เท่ากับ57ให้เงื่อนไขนี้มาแล้วเดี๋ยวเราเอามาแก้หาความยาวด้านของ สี่เหลี่ยม A นะครับก็คือหาค่าของ A เล็กนะครับใช้เพื่อหาค่าของ A เล็ก พื้นที่ของสี่เหลี่ยม E เท่ากับ57กว้างของมันคือ A ลบ 8แต่ยาวของมันคือ A บวก 8 ด้านกว้าง a ลบ8ด้านยาว a บวก8ครับสี่เหลี่ยม E นะครับ ด้านกว้าง a ลบ8ด้านยาว a บวก8แล้วพื้นที่ของมันคือ57ครับ กว้างคูณยาวได้57กว้าง a ลบ8ยาว a บวก8ตอนนี้คูณแจกแจงครับ เดี๋ยวไล่คูณให้ดูนะครับ เอาทีละตัวครับ เอาตัวนี้คูณเข้าไปยังอีกวงเล็บหนึ่ง ให้ครบทุกตัว a คูณกับ a a คูณกับ a จึงได้ a ยกกำลังสองคือตัวนี้ a คูณกับบวก8จึงได้บวก 8a คือตัวนี้ ต่อไปนะครับ เอาลบ8คูณบ้างนะครับ คูณให้ครบทุกตัวนะครับ ลบ8คูณ a ลบ8คูณ a ก็จะเป็นลบ 8a ลบ8คูณบวก8ลบคูณกับบวกต่างชนิดกันคูณกันจะได้ชนิดลบ ลบ8คูณกับบวก8จึงได้ลบ64ครับ บวก 8a ลบ 8a ก็หมดไปนะครับตรงนี้หมดแล้วนะครับ ก็เลยเป็น a กำลังสองลบ64เท่ากับ57ย้าย64มาฝั่งนี้ครับ57กับ64บวกกันได้121 a กำลังสองก็คือ a คูณ a ได้121 121ก็เกิดจากเลขตัวเดียวกันคูณกันคือ11คูณ11 a คูณ a คือ11คูณ11แสดงว่า a เล็กเท่ากับ11 a เล็กที่เราตั้งไว้ก็คือความยาวด้านของสี่เหลี่ยม A จึงยาวด้านละ a เล็กหน่วยคือ11หน่วยครับ ถ้าเข้าใจแล้วรีบโน้ตนะครับเดี๋ยวจะเลื่อนให้นะครับ